สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ก็จะพาทุกคนมาไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ ตอนนี้ก็คือจัดของเสร็จแล้วนะคะ จะเตรียมไหว้แล้วจ้า ของก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ง่ายๆ นะ อันนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองเก้าดอกนะคะ แล้วก็หมากพลูเก้าคำ แล้วก็น้ำห้าแก้วนะคะ แล้วก็ธูปห้าดอก เทียนสองเล่มนะคะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้นะคะ ผลไม้เก้าอย่างนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล เลข 9 เป็นเลขที่มีความเป็นสิริมงคลนะคะทุกคน วันนี้แม่ก็จะได้มะพร้าว แล้วก็สาลี่ ส้ม แล้วก็ลูกพลับ แล้วก็ทับทิม สับปะรด องุ่น แล้วก็แก้วมังกร แล้วก็กล้วยนะคะ วันนี้หาได้เท่านี้นะคะ แต่ไม่มีมะม่วงเพราะว่าหาไม่ได้ค่ะ ไม่มีสักร้านเลยค่ะมะม่วง หาได้เท่านี้นะคะ ครบเก้าอย่างพอดีนะคะ ให้มันครบเก้าอย่างนะคะ ให้เป็นผลไม้มงคลนะคะทุกคน นี่นะคะ วันนี้หยุดขายข้าวขาหมูนะคะ เพื่อที่จะมาทำการไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คนที่อยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็จะได้มีความสุข จะได้มีความร่มเย็นเป็นสุข จะได้มีโชคมีลาภนะคะ จะได้มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาบ้านหลังนี้นะคะทุกคน ใครยังไม่เคยทำก็ลองทำกันนะคะ แม่ก็เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกนะคะ เพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกค่ะ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน เวลาไหว้ก็จะเป็นช่วงเที่ยงนะคะ เที่ยงวันของวันอังคารหรือไม่ก็วันเสาร์ก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นตอนเที่ยงนะคะ มาเฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะคะทุกคน เฮงๆ รวยๆ จ้า โชคลาภเงินทอง ข้าวของจะได้หลั่งไหลเข้ามาในบ้านหลังนี้นะคะ ความสุขความสงบร่มเย็นจะได้หลั่งไหลเข้ามาในบ้านหลังนี้นะคะทุกคน นี่ก็เท่านี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ แม่ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกค่ะ เฮงๆ ปังๆ จ้าทุกคน